การที่เราเป็นคนมีเป้าหมายเนี่ยมันแปลว่าเราเป็นคนทะเยอทะยานเกินไปไหมมันดูไม่โอเคหรือเปล่ามันดูเป็นคนโลภมากไหม มันดูเป็นคนที่หวังสูงเกินไปหรือเปล่าในการมีเป้าหมาย แต่เชื่อนะครับมีใครบางคนเนี่ยที่คิดแบบนี้อยู่แต่ก็มีคนบางคนนะครับที่โอเคฉันรู้ว่าฉันต้องมีเป้าหมายชีวิตฉันต้องลงมือทำ เราเคยสงสัยไหมครับว่าเฮ้ยเราเกิดมาบนโลกใบนี้อยู่ๆเนี่ยโลกใบนี้ก็บอกว่าเราจะต้องมีเป้าหมายชีวิตเคยสงสัยไหมมีใครเคยสงสัยไหมครับว่าเกิดมาเออแปลกว่ะเกิดมาแล้วเขาก็บอกว่าเราต้องตั้งเป้าหมายชีวิตเราต้องไปถึงเป้าหมาย คุณค่าของการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยครับยกตัวอย่างตอนที่คุณเนี่ยหายใจคุณหายใจเพื่ออะไรครับเพื่อจะมีชีวิตอยู่เช่นเดียวกันจริงๆแล้วคุณไม่รู้เลยว่าคุณก็มีเป้าหมายเนี่ยตั้งแต่คุณเกิดมาแล้วคือการหายใจเพราะว่าอะไรครับถ้าเกิดว่าลูกคุณหลานคุณนะโตมาอ่ะคลอดมาแล้วไม่หายใจ อันเนี้ย เขาก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่จริงไหมครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่เรานอนหลับไปตอนคืนเนี่ยแล้วตื่นมาหายใจทุกๆวัน มันคือการที่เราตั้งใจที่จะมีเป้าหมายที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อทำอะไรบางอย่างในทุกๆวัน แต่การมีชีวิตอยู่นั้นบางครั้งมันก็อาจจะมีความหมายและไม่มีความหมาย สำหรับบางคนที่ตีความหมายว่ามันคือการโลภมากและทะเยอทะยานนะครับจริงๆแล้วมันไม่มีหรอกครับความทะเยอทะยาน เพราะทุกอย่างก็ต้องใช้เงินคุณบอกว่าเฮ้ยคนที่เป็นอยากได้เงินเยอะๆมันโลภมากมันทะเยอทะยาน จริงๆนะครับ วัคซีนก็ต้องใช้เงินในบางวัคซีน อาหารที่คุณกินก็ต้องใช้เงินพัดลมที่คุณเปิดแอร์ที่คุณเปิดต้องมีค่าไฟจริงไหมครับแม้แต่โทรศัพท์ที่คุณใช้ยังต้องเติมอินเทอร์เน็ตเลยทุกอย่างนะครับ มันต้องใช้เงินทั้งนั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปฏิเสธสิครับว่าคุณซื้อข้าวกินคุณไม่ต้องใช้เงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินไม่ใช่ทั้งหมดแต่เงินเป็นเพียงองค์ประกอบบางอย่างที่ทำให้คุณภาพชีวิตของคุณและคนในครอบครัวดีมากขึ้นยกตัวอย่าง เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่โอป้าเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับก็โอ้โหเปย์ผู้หญิงจนหมดเงินเลยนะครับก็ไม่มีเงินใช้ทำให้สภาพการเงินติดลบมากเลยครับอ่าทำให้สภาพการเงินติดลบนะครับแล้วคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นครับก็คือ นะครับ เวลาที่การเงินของเราติดลบแล้วเราจะกินจะใช้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับสักครู่นะโอ้มีสายเข้าเยอะเลย อ่ะ หมดละนะครับสักครู่นะครับ ทุกคนตอนนี้โอป้าขออนุญาตเทสแป๊บหนึ่งครับทุกคนเห็นไลฟ์สดโอป้าอยู่ไหมพอดีเมื่อกี้มีสายเข้านะครับเดี๋ยวโอป้าตัดเป็นโหมดการบินละขออภัย อ่ะมีใครที่ยังเห็นโอป้าอยู่ครับกดหนึ่งให้หน่อย โอเคไหมใครใครยังเห็นอยู่กดหนึ่งให้หน่อยครับพอดีมันมีสายเข้าโทษทีโอป้าปรับเป็นโหมดการบินละนะครับเพราะฉะนั้นใครโทรมาไม่ติดแน่นอนนะขออภัยขออภัยใครยังเห็นอยู่กดหนึ่งให้หน่อยอ่ะพี่หมอมาแล้วแสดงว่ายังเห็นอยู่โอเคเดี๋ยวเริ่มใหม่ให้เลยแล้วกันนะครับโอเคเมื่อกี้แบบมันมีสายเข้านะครับแหม เวลาแบบ <laughs> โอเคขอขออภัยทีขออภัยทีนะครับโอเคเดี๋ยวเอาใหม่แล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่ามันมันตัดจุดไหนเนาะของพี่ๆนะครับหัวข้อของเราในวันนี้นะครับสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้นะครับก็คือมีคนมีคนนะครับถามมาเยอะว่ามีเป้าหมายแล้วทะเยอทะยานหรือเปล่าหรือโลภมากหรือเปล่าหรือเป็นคนที่แบบว่า คิดเกินตัวหรือเปล่าถ้าเรามีเป้าหมายบางอย่างที่อยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นมีเงินมากขึ้นตอบตรงนี้นะครับว่ามันไม่ได้แปลว่าคุณทะเยอทะยานจริงๆแล้วความหมายของทะเยอทะยานเนี่ยบางคนจะตีความหมายเชิงบวกและเชิงลบก็ได้ถ้าวันนี้โอป้าอยากจะเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานตอนที่ทำงานประจำโอป้าทะเยอทะยานไหมครับ นั่นครับก็เรียกว่าทะเยอทะยานแต่เป็นการทะเยอทะยานในด้านดีใช่ไหมครับเพราะว่าพอตอนที่โอป้าเลื่อนตำแหน่งในแต่ละองค์กรมันก็มีเงินเดือนกับค่าคอมมิชชั่นเยอะขึ้นมีโอกาสต่างๆนานามากกว่าพนักงานปกติเยอะขึ้นเพราะอะไรครับทั้งได้เงินเดือนค่าคอมมิชชั่นเยอะขึ้นได้รับการดูแลเอาใจใส่จากบริษัทมากกว่าเพราะว่าเขาก็จะมีเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นกลุ่มของ supervisor ทุกอย่างนะครับก็จะถูกเลื่อนระดับจากธรรมดาเป็น วี ไอ พี มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการดูแลจากเจ้านายการประชุมนะการไปท่องเที่ยวต่างๆนะครับแน่นอนครับโอป้าก็ได้ท่องเที่ยวเนี่ยมากกว่าสิบสามประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าโอป้าทะเยอทะยานแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ดีไหมครับมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเวลาที่โอป้าไปต่างประเทศเนี่ย ข้อหนึ่งเนี่ยเราไม่เคยมีโอกาสที่จะมีเงินไปต่างประเทศเลยนะเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือองค์กรก็ส่งไปครับไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียนะรัสเซียเกาหลีนะหลายๆประเทศนะครับสิงคโปร์เงี้ยหลายๆประเทศเลยเพราะฉะนั้นถามว่าเป็นโอกาสที่ดีไหมใครคิดว่าเป็นโอกาสดีพิมพ์ดีให้หน่อยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมาได้ยังไงนะครับตอนนั้นโอป้าไม่มีเงินติดบัญชีเลยต้องใช้คำว่าเอาเงินเพียง ห้าพัน บาทแลกเป็นเงินนะครับต่างประเทศไปก็กินได้แค่ โกโก้นิดหน่อยๆหรือของฝากนิดหน่อยครับเช่น magnet นะครับคือเมื่อก่อนเวลาไปต่างประเทศเนี่ย ไม่ได้มีเงินติดบัญชีเยอะนะครับแต่ว่าบริษัทเลือกให้ไปเขาก็กินอยู่ฟรีนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะกินอย่างอื่นซื้ออย่างอื่นเนี่ยเราต้องซื้อเพิ่ม นะครับตอนนั้นก็ส่วนใหญ่นะของที่บ้านเมื่อก่อนเวลาไปต่างประเทศก็จะมีแต่ไอตัวแม่เหล็กอะครับติดตู้เย็นรู้จักเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าการทะเยอทะยานแบบนี้ดีไหมครับเพราะโอกาสของคนที่ไม่เคยมีโอกาสในตอนนั้นได้ไปและได้ไปฟรีด้วยได้กินอาหารดีๆได้นอนโรงแรมหกดาวนะครับเพราะฉะนั้นนั่นก็เรียกว่าความทะเยอทะยานที่ดีแต่ถ้าทะเยอทะยานแต่ว่าเราเหยียบใครบางคนเราต้องคอยเหยียบใครบางคนให้จมลงเพื่อเราจะโตแบบนี้มันไม่ work เท่าไหร่จริงไหมครับเพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายของคุณเนี่ยถ้าทะเยอทะยานแล้วเป็นสิ่งที่ได้รับประโยชน์กับตัวเองครอบครัวและผู้อื่นโอป้าว่าสิ่งนั้นเนี่ยเรียกว่าการทะเยอทะยานที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือมันไม่ใช่การโลภมันไม่ใช่การที่ผิดอะไรแต่การที่เรามีเป้าหมายเนี่ย ชีวิตนี้ถ้าเราคิดแค่เพียงตัวเราเนี่ยเราอาจจะมองว่าหนักแล้ว ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเกิดมาเพื่อ จะเอื้อต่อโลกใบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองครอบครัวและทุกๆคนที่ได้พบเจอเราคุณลองคิดดูสิว่าสมมติว่า คุณมีสินค้าและบริการหนึ่งอย่าง มันทำให้ใครบางคนเปลี่ยนชีวิตเช่นหน้าขาวใสขึ้นอ่ะยกตัวอย่างแล้วกัน เมื่อก่อนเนี่ยโอป้าจะตกกระเต็มหน้าเลยครับ แต่ไม่ใช่เป็นตกกระแบบลกขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นเล็กๆเล็กๆอ่ะทำให้โอป้าแบบไม่กล้าที่จะเซลฟี่ไม่กล้าออกกล้องนะครับ แล้วเวลาโอป้าได้ใช้ครีมเนี่ยที่มันทำให้ตกกระจางลง ถามคำถามคือโอป้ามั่นใจขึ้นไหมครับ แล้วพอโอป้ามั่นใจขึ้นนะครับ ก็ทำให้โอป้ากล้าออกกล้องครับ บอกตรงๆครับ โดยส่วนตัวของโอป้านะ ถ้าเวลาที่แบบสิวขึ้นเนี่ย อย่างเมื่อกี้สิวขึ้นนะ เวลาพูดก็จะไม่ค่อยมั่นใจ หรือแบบเวลาหน้ามีจุดด่างดำมาเยอะ โอป้าจะไม่มั่นใจจริงๆครับ อันนี้เป็นส่วนตัวนะ ไม่แน่ใจว่าพี่ๆคิดยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยครีมเนี่ยหนึ่งกระปุกเนี่ย มันอาจจะไปเปลี่ยนชีวิตมากกว่าแค่ตกกระลดลงหรือหน้าขาวขึ้น แต่มันทำให้ใครบางคนเนี่ยกล้าออกกล้อง กล้าที่จะถ่ายรูป คุณลองคิดดูสิ ถ้าแบบหน้าคุณแบบโอ้โหแบบมีจุดด่างดำเยอะบางครั้งเนี่ย ความถ่ายความแบบมั่นใจในการถ่ายรูปมันก็ไม่มีไหมจริงๆ มีใครในที่นี้เป็นมั้งครับ ที่บางทีแบบหน้าเหี่ยวเกินไปหน้าแบบอะไรเป็นสิวฝ้ากระเยอะมากอะแล้วคุณไม่มั่นใจที่จะถ่ายรูปเซลฟี่ใครเป็นครับ พิมพ์เป็นให้หน่อย อ่าไม่รู้ว่าพี่เป็นไหมแต่โอป้าเป็นครับ อ่า สวัสดีครับ ไม่แน่ใจว่าพี่เป็นไหมแต่ว่าโอป้าเป็นครับ ถ้าเกิดว่าเรามีสิวฝ้ากระเนี่ยเราก็ไม่กล้าที่จะเซลฟี่ หรือบางครั้งเนี่ยเราอ้วนเกินไปครับ เราก็ไม่กล้าที่จะเข้าสังคม อันนี้บอกเลย คือมีเคยครั้งหนึ่งน้ำหนักประมาณเกือบแปดสิบครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยก็แบบไม่กล้าออกจากบ้านไปไหน เพราะรู้สึกว่าการแต่งตัวมันไม่มั่นใจนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราจะทำยังไงนะครับ ให้เราเนี่ยสามารถที่จะดูดีใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นร่างกายหน้าตาหรือจิตใจทำยังไง เห็นไหมครับว่าครีมหรือยาลดความอ้วน หรืออาจจะเป็นครีมทาผิวอะไรก็แล้วแต่สมุนไพรต่างๆทำให้คนรู้สึกมากกว่านั้นเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่คุณจะขายสินค้าและบริการคุณแค่พูดถึง Final Benefit ที่คนเขาจะได้รับจากคุณ โอเคไหมเพราะฉะนั้นการมีเป้าหมายเนี่ยมันคือพันธสัญญาเมื่อเราเกิดมา เราเกิดมาเราอูแวะอูแวะเนี่ยเราคลอดออกมาเนี่ยเรามีลมหายใจจริงป่ะนั่นแหละครับมันคือความหมายของเป้าหมายอย่างหนึ่งที่เด็กคนหนึ่งอยากจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้จริงหรือไม่ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ครับสวัสดีครับพี่ยุ้ยนะครับโอเคสวัสดีครับพี่ยุ้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือเป้าหมายเล็กๆที่คุณสร้างแต่ละวันเนี่ยมันจะไปช่วยสร้างเป้าหมายใหญ่ที่คุณต้องการบางครั้งเนี่ยหลายคนมีเป้าหมายที่สูงมากสวัสดีครับทุกท่านหลายคนมีเป้าหมายที่สูงมากแล้วรู้สึกว่าฉันเหนื่อยที่จะไต่ไปถึงตรงนั้นหลายคนอยากจะไปถึงเป้าหมายนั้นแต่ทำอะไรรู้ไหมครับลดเป้าหมายลงมาเพื่อให้ตัวเองไปถึงง่ายขึ้นแบบเนี้ยไม่ได้เป็นความคิดที่ผิดหรอกแต่มันทำให้มาตรฐานของคุณน่ะมันอยู่เท่าเดิมหรือที่เดิมสวัสดีครับทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายจะต้องไม่เปลี่ยนมันจะยังอยู่ในสิ่งที่คุณอยากได้เช่นบ้านเงินรถ แต่คุณจะต้องปรับมาตรฐานคุณให้ไปอยู่ตรงนั้นที่คุณอยากจะได้ ขอบคุณสำหรับของขวัญครับ คุณจะต้องปรับมาตรฐานตรงนั้นไปอยู่ในจุดที่คุณอยากจะได้ เป้าหมายไม่เปลี่ยน แต่ตัวเราจะต้องเปลี่ยน ไปสู่ความยืดหยุ่นที่อยากจะเป็น ไปสู่จุดที่คุณอยากจะเป็น โอเคไหมครับ เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราลดเป้าหมายลงนะครับ มันก็จะทำให้คุณเนี่ย ระดับมาตรฐานเท่าเดิมหรือน้อยลงไป โอเค สวัสดีครับพี่ปูและทุกท่านนะครับ สิ่งสำคัญคือปรับระดับมาตรฐานครับ อะไรเป็นสิ่งที่คุณยังขาด สมมติว่าคุณอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเป้าหมาย อะไรคือสิ่งที่คุณยังขาด ตรงเนี้ยช่องว่างนะครับ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าแกปหรือสิ่งที่มันต้องเติมเข้าไป เพื่อให้ธุรกิจคุณเติบโต ให้ชีวิตของคุณเติบโต ในทางนี้โทนี่โรบินเรียกมันว่า gap ครับ G A P gap นะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าส่วนต่างนะครับ หรือจุดต่างก็ได้อะบางคนจะบอกว่าส่วนเติมเต็มก็แล้วแต่ครับ แต่มันเป็นช่องว่างระหว่างตรงนี้นะครับ กับตรงนี้ แกปของคุณอะไรที่คุณยังขาดไป อะไรที่คุณยังจะต้องเติม นั่นแหละครับ list ออกมาก่อน วิธีการที่เรียบง่ายที่สุดคือมีสมุดหนึ่งเล่มครับ มีสมุดหนึ่งเล่มที่คุณจะทำงานกับตัวเอง แล้วเขียนมันออกมาว่าคุณขาดอะไรอ่าสวัสดีครับ เขียนออกมาว่าคุณขาดอะไรนะครับ list ออกมาด้วยปากกาสีอะไรก็ได้ครับ จากนั้นเมื่อคุณ list มาแล้วว่าคุณขาดอะไรนะครับ คุณลองมองดูซิว่าอะไรเป็นสิ่งที่สามารถจัดลำดับความสำคัญได้ก่อน ว่าคุณจะต้องแก้ไขมันหรือพัฒนามัน โฟกัสไปที่จุดนั้นก่อน ค่อยๆใช้การอยู่กับตัวเอง ทบทวนตัวเองให้มาก และใช้เวลาว่าอะไรคือลำดับที่หนึ่ง อะไรคือลำดับที่สอง สาม สี่ เรียงลำดับใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อสักครู่โอป้าบอกว่าอะไรนะครับ อะไรคือสิ่งที่คุณขาดที่จะไปสู่จุดที่คุณอยากเป็น list ออกมาให้เยอะที่สุด จากนั้นอาจจะใช้ปากกาคนละสี เช่นปากกาสีแดง เพื่อมาวงกลมและเขียนลำดับว่า อะไรเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเริ่มมันก่อน หรือพัฒนามันก่อน คือมันสำคัญที่สุดก่อน วิธีการสังเกตง่ายๆว่าอะไรสำคัญที่สุด มันจะให้มูลค่ากับคุณมากที่สุด และอาจจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ทำทุกอย่างให้คุณทำทำได้ดีในธุรกิจคุณยกตัวอย่างนะครับ ตอนที่โอป้าเข้าโลกออนไลน์เนี่ยไม่มี skill นะโอป้าไม่มี skill เนาะก็เชื่อว่าพี่ๆหลายคนก็ไม่มีขอบคุณครับ อันนี้เขียนใส่สมุดได้เลยนะครับ นี่เป็นเทคนิคของ Brian Tracy ที่โอป้าแชร์ให้คุณในเช้าวันนี้ จากนั้นคุณจัดลำดับว่าอะไรสำคัญมากสำคัญน้อยนะครับ เมื่อคุณจัดลำดับความสำคัญได้แล้วเนี่ย ของนั้นมันมีมูลค่าครับ ยกตัวอย่างตอนนั้นโอป้าเลือกการฝึกทำวิดีโอ คือปกติตัดต่อวิดีโอไม่เป็นนะครับ คือไลฟ์สดนะมันทำเป็นอยู่แล้ว มันก็แค่กดปุ่มแล้วก็พูดนะ ก็แค่พัฒนาทักษะพูด แต่สิ่งที่โอป้าเริ่มต้นได้ก่อนตอนนั้นคือทำวิดีโอครับ เพราะว่าเวลาที่เราสร้างเพจใหม่ เราจำเป็นต้องโปรยวิดีโอจริงไหมครับ แม้แต่ TikTok ตอนนี้ YouTube ไอ จี ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ยังแบบเน้นความเป็นวิดีโออยู่ โอป้าจึงเริ่มฝึกทำวิดีโอครับที่หนึ่งนาทีนะเป็นวิดีโอให้กำลังใจก่อนเพราะตอนนั้นเข้าโลกออนไลน์ไม่รู้จะพูดอะไรก็เริ่มต้นจาก mindset เพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆเป็นมือใหม่ในการทำธุรกิจออนไลน์นะครับสามารถเริ่มได้จากคลิปแรงบันดาลใจทำได้ไหมครับใครทำได้พิมพ์ทำได้ ของที่ยากที่สุดมักจะไม่อยากทำและของที่ยากที่สุดมักจะให้มูลค่าสูงสุดเพราะตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่โอป้าเข้าโลกออนไลน์โอป้าเห็นเฮ้ย ฟีดเอ่อฟีดข่าวมันเด้งมาเป็นวิดีโออาจารย์บัณฑิตบ้างล่ะเฮ้ยมันเด้งเป็นฟีดข่าวแบบมาอีกแล้ววันนี้ก็เป็นครูลุงทุกคนเป็นวิดีโอหมดเลย แม้ว่าเพจบางเพจเนี่ยหรือส่วนใหญ่เขาจะทำคำคมแต่สิ่งที่โอป้ากลับเห็นหน้าฟีดข่าว Facebook เมื่อสามปีที่แล้วคือวิดีโอทำให้โอป้ามองว่าวิดีโอคงสำคัญขอบคุณครับนะครับยินดีครับพี่ทรายนะครับโอป้าก็เลยบอกกับตัวเองนะครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับพี่ทรายนะครับคราวนี้สิ่งที่โอป้าเห็นนะครับก็คือว่าเฮ้ยมันมีแต่วิดีโอเด้งมามันไม่ได้แบบว่ามีคำคมเยอะกว่านะครับแต่มันมีในเรื่องของวิดีโอวิดีโออาจารย์บัณฑิตครูลุงครูนิดหน่อยเฮ้ยทุกคนเขาก็ทำวิดีโอแสดงก็เลยเหมารวมครับตอนนั้นตอนที่เข้าโลกออนไลน์ใหม่ๆว่าวิดีโอมันสำคัญ ก็เลยฝึกทำวิดีโอเอาจริงๆนะครับโอป้าไม่ชอบทำวิดีโอที่สุด ในบรรดาของออนไลน์ที่ต้องทำรูปยังพอทำได้แต่วิดีโอไม่ชอบทำครับเพราะรู้สึกว่าเครื่องมือมันซับซ้อน คือแบบไม่โอเคกับ KineMaster ไม่โอเคกับทุกโปรแกรมแบบทำไมมึงซับซ้อนอย่างนี้วะ <laughs> ก็ก็ดูเอ่อก็แบบอะไรไงบ่นให้โปรแกรมอ่ะทำไมมึงซับซ้อนจังเลยวะกูไม่เข้าใจอ่ะทำไมทำไมมันไม่เข้าใจอ่ะมันทำยังไงแบบเนี้ยรู้สึกว่ามันยากไปหมดครับ แต่ของที่ยากกลับเจอบ่อยสุดครับ ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่วิดีโอเด้งมาหน้าฟีดข่าวบ่อยมาก เราเปิดเข้าไป YouTube เจออะไรครับต่อให้มันจะมีโพสต์หรือ story หรืออะไรต่างๆแต่คุณก็เจอวิดีโอมากกว่าโพสต์ซะอีก ตอนนี้ YouTube เนี่ยก็สามารถโพสต์รูปได้จริงไหมครับแต่เราก็ยังเจอวิดีโอบ่อยกว่าจริงไหมแม้ว่าหลายท่านจะทำคำคมลง YouTube ที่เป็นตัวการสร้างโพสต์ชุมชนนะ เพราะฉะนั้นวิดีโอสำคัญครับเราไม่ชอบมันจำไว้เลยครับของที่ยากจะมีอาการแบบไหนถ้าเรารู้ว่าเป็นของที่ยากเราไม่ชอบมันเลยไม่อยากจะทำมันแล้วมันใช้เวลานานมากใช้เวลาการแบบในการฝึกมาก โคตรไม่อยากทำ โคตรไม่มีอารมณ์ แล้วแบบจะชอบเบี่ยงเบนชอบผัดวันประกันพรุ่งบ่อยๆแล้วของนั้นก็เป็นของที่มีมูลค่าครับถ้าคุณทำได้คุณปังครับ บอกเลยครับว่าโอป้าก็โตจากวิดีโอและไลฟ์สด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จัดลำดับเป็นลำดับที่หนึ่งที่เราจะไปเรียนฝึกทำวิดีโอนะตอนนั้นเรียน KineMaster นะแล้วก็เรียนหลายๆโปรแกรมเลยนะลองฝึกดูนะครับแอปพลิเคชันที่ต้องใช้เดี๋ยวโอป้าแนะนำคุณเลยมี KineMaster นะที่โอป้าทำนะครับ Viva Video นะครับแล้วก็ InShot นะครับมีสามอันที่แนะนำโอเคไหมส่วนแอปแต่งรูปที่โอป้าใช้นะครับโอป้าใช้ PicsArt Canva นะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็ใช้ตัว ibis Paint แต่ว่ามันมันใช้ยากอะถามว่าทำเป็นไหมทำเป็นครับแต่ว่า ibis Paint ใช้ยากแล้วก็ตัวแอป Photoshop มันก็ดีแต่มันใช้ยากแต่ PicsArt ง่ายสุดครับลองดูถ้าคุณจำเป็นต้องจ่ายเงินซื้อแอปโอป้าว่าซื้อ PicsArt อันเดียวพอจบ ถ้าคุณชอบ KineMaster ก็ซื้อแอป KineMaster เพื่อไม่ให้มีลายน้ำและมีฟังก์ชันของเครื่องมือเยอะๆนะครับ ส่วนตัวเว็บแต่งรูปที่โอป้าใช้นะครับ ก็เป็น Pixabay P I X A B A Y นะครับ Pexels P E X E L S นะครับ Pinterest เนี่ยเป็นต้น หรือ P N G dot tree นะ T R E E นะครับ Freepik นะคำว่าฟรีแล้วก็ Pic นะครับ P I K นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ป้าใช้อยู่บ่อยๆ คอนเซ็ปต์ในตอนที่เราเริ่มต้นเราไม่มีต้นทุนครับ เราก็เริ่มจากของฟรีนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณจัดลำดับความสำคัญได้แล้ว แล้วคุณรู้ว่าของที่สำคัญคุณมักจะไม่อยากทำมันผัดวันประกันพรุ่งบ่อยๆไม่ชอบเลย แต่ว่าให้มูลค่าสูงให้พื้นฐานกับตัวธุรกิจคุณได้ดีมาก ซึ่งแน่นอนครับ ทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook เอ่อ YouTube หรือ TikTok อะไรก็แล้วแต่ เขาจะเน้นที่วิดีโอ อืมทำ Canva โอเคได้ค่ะ Canva ก็สวย Canva สวยเลยค่ะพี่สำหรับคนที่แบบเฮ้ยแต่งรูปไม่เป็นเลย ไม่รู้จะแต่งยังไง เอา Canva ได้ เพราะว่า Canva ก็แค่ใส่ข้อมูลไปว่าจะเอาตัวอักษรอะไร แค่ไปแก้ตัวอักษรเขาอะแล้วใส่เป็นคำพูดพี่ แล้วฟอนต์เนี่ยมีให้เลือกฟรีเยอะมากนะ ไม่ต้องไปโหลดละ ฟอนต์ฟรีอะสวยมากเลย ไม่ต้องซื้อนะ Canva นะครับ Canva ไม่จำเป็นต้องซื้อ ถ้าจะซื้อแนะนำซื้อ KineMaster PicsArt พอ นอกนั้นไม่ต้องแล้วครับ โอป้าก็ใช้ฟรีเนี่ยทุกวันนี้ก็ใช้ฟรีมาตลอดนะครับ แต่ว่าโอป้าเนี่ยหลังๆเนี่ยก็ไม่ได้ทำ KineMaster ก็มาทำ InShot นะครับ มันง่ายกว่า InShot เนี่ยถามว่าลูกเล่นน้อยกว่า KineMaster ไหมใช่ครับ แต่คุณลองนึกภาพตามไปดี วิดีโอที่มีเอฟเฟกต์กับวิดีโอที่ไม่มีเอฟเฟกต์คุณสนใจอะไรระหว่างคุณค่าที่คุณได้ฟังจากวิดีโอ คุณเคยเห็นวิดีโอที่อาจจะไม่ได้ทำสวยมากหรอกนะครับ แล้วก็เป็นพาดหัวธรรมดาไม่ได้มีลวดลายอะไร แต่เนื้อหาทรงพลัง ตัวนี้ก็สามารถเป็นไวรัลคลิปได้ เพราะฉะนั้นคนสนใจอะไร อ๋อใช้ Canva ได้เลยได้ค่ะ Canva ก็ตัดรูปได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือโฟกัสไปที่คุณค่าก่อนดีกว่า ว่าเราจะทำคุณค่าอะไรกับวิดีโอนั้นกับไลฟ์สดนั้นกับภาพภาพนั้น บางครั้งเนี่ยองค์ประกอบที่เรียกว่าความสวยเป็นเพียงองค์ประกอบ แต่ไม่ทั้งหมด ถ้าคลิปวิดีโอของคุณสวยมาก เช่น คุณบอกว่า TikTok ต้องทำวิดีโอ เก้าต่อสิบหก เท่านั้น แล้วบังเอิญคุณทำวิดีโอเนี่ยขนาดสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งหรือแปดร้อยคูณแปดร้อยเนี่ย แต่มันก็เป็นไวรัลได้จริงไหมครับ ใช่ครับ คนดูวิดีโอแนวตั้งใน TikTok เก้าต่อสิบหก แต่ว่าถ้าคุณทำหนึ่งต่อหนึ่งแต่เนื้อหาคุณเป็นมูลค่าเยอะมาก นั่นหมายความว่าคนที่เขาทำวิดีโอ เก้าต่อสิบหก ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะปังจริงหรือไม่ ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะปัง ก็แสดงว่าตรรกะนี้อาจจะไม่ถูกต้อง อาจจะไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด เพราะบางครั้งคลิปที่เป็นแนวนอน แต่เป็นไวรัลก็มีใน TikTok แสดงว่าไม่ใช่ตรรกะนี้ไม่ใช่ เพราะว่าอะไรครับ คุณเห็นชัดอยู่แล้ว มีคนที่สอน TikTok คุณแล้วบอกว่าต้องทำเก้าต่อสิบหกเท่านั้น ไม่จริงครับ เพราะบางคลิป แนวนอนแล้วปังก็มี บางคลิปตั้งไม่ปังก็มี ผิดครับ แสดงว่ามันอยู่ที่คุณค่าที่อยู่ข้างใน จริงหรือไม่ แสดงว่าเรื่องนั้นมันเกี่ยวกับคนดูจริงหรือไม่ ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ เรื่องนั้นมันเกี่ยวกับเขา และเรื่องนั้นมันตอบ Final Benefit หรือประโยชน์สุดท้ายที่พวกเขากำลังต้องการหรืออยากได้ หรือเรื่องนั้นมันจำเป็นที่เขาต้องรีบเข้าไปฟัง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์นะ คุณอาจจะโดนเรียกภาษีย้อนหลังได้ จงฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วถ้าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์คุณอยากฟังไหมล่ะ ฟัง หรืออย่างเช่นก่อนหน้านี้อย่างรู้สึกว่าป้าทำคอนเทนต์นะครับ เอ่อ ไอ้เป็นอะไรนะ วันนะครับ ที่แบบว่าเราเจอจ่ายจบอะโควิดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสมัครไอ้ตัวประกันชีวิตอันนั้น หรือประกันไอ้เจอจ่ายจบโควิด แล้วคุณแบบโดนกินเงินไปแล้วบริษัทมันเจ๊ง แล้วคุณได้รับผลกระทบ ถามว่าคุณจะฟังคลิปนั้นไหม ฟัง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ใช้โครงการคนละครึ่ง รีบฟังให้จบ เพราะคุณอาจจะสูญเสียเงิน หนึ่งหมื่น บาท อ่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีสิทธิ์ที่จะใช้โครงการเนี้ย คุณจะรีบฟังไหม เพราะคุณอาจจะต้องสูญเสียเงิน ใครคิดว่าฟังพิมพ์ฟัง สวัสดีครับพี่ อาพี่อ้อนนะครับ เนี่ยพูดถึงมาเลยเนี่ย หรืออย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งแล้วเป็นร้านค้านะ คุณอาจจะต้องจ่ายภาษีย้อนหลังให้รัฐบาล หนึ่งแสนบาท สมมติ คุณคิดว่ามันเกี่ยวไหม พอเวลาคนที่เป็นร้านค้าแล้วเขาเปิดโอกาสให้ลูกค้ามาใช้สิทธิ์คนละครึ่ง คุณคิดว่าร้านค้าที่เขาได้ยินแบบนี้เขาจะเดือดร้อนไหม ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ แล้วเขาจะหยุดฟังคลิปนี้ไหม อ่ะ ใครคิดว่าใช่ลองพิมพ์มาหน่อยครับ สวัสดีครับพี่นกกี้ อ่า แม่ สวัสดีครับพี่นกนะ เรียกน่ารักนกกี้นะ ชอบสีผมแกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญนะครับก็คือว่า ถ้าคุณทำคลิปที่มันเกี่ยวกับคนดูอ่ะ เขาก็เข้าไปฟัง เหมือนเมื่อสักครู่ จริงไหมจริงไหม มีใครพอจะเข้าใจพิมพ์เข้าใจให้หน่อยครับ ก็ถ้าคุณเป็นร้านค้าไงอ่ะสมมติคุณเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วลูกค้ามากินลูกค้าใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ แล้วคราวนี้อยู่ๆรัฐบาลประกาศใหม่ ว่าถ้าใครเอาสิทธิ์คนละครึ่งให้ร้านค้าเอ้ยให้ลูกค้ากินเนี่ย คุณจะต้องจ่ายภาษีย้อนหลัง สมมตินะสมมติ หนึ่งแสนบาท คุณแม่งจะรีบโดดเข้าไปเลยอะถ้าคุณเป็นร้านค้า จริง จริงไหมครับ